เมืองไทยเรานี้แสนดีนักหนา ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ในสวนของเราก็ยังมีมะรุม <laughs> เพลงนี้เมื่อสมัยสี่ห้าสิบปีก่อนนี้ โด่งดังมาก เปิดกันตามสถานีต่างๆ ตามสถานีวิทยุต่างๆ ได้ยินเพลงนี้ทั้งวัน เพลงนี้ดีมากเลย เป็นการกระตุ้นเตือนให้คนไทยทราบว่า บ้านเมืองเรานี่อุดมสมบูรณ์ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ในสวนของเราก็ยังมีผลไม้ต่างๆอีกมากมาย นี่ผมก็เลยเอามะรุมใส่เข้าไป เพื่อจะ บอกว่าบ้านเมืองเรานี้เป็นเมืองเกษตร มีพืชผักผลไม้ตามฤดูกาลมากมายให้เราเก็บกินเก็บขาย ทำเป็นอาชีพได้มากมายนะครับ แค่ลงมือทำก็ไม่อดแล้วอยู่เมืองไทยเรานะครับ หากินง่าย พืชผักผลไม้มากมายนะครับ ท่านก็ดูว่าตัวไหนที่มันขายได้ตามตลาด น่าจะขายได้ดี เช่นกล้วยกับมะรุมนี่ผมทำมาสิบกว่าปีหลังจากเกษียณจากงานประจำก็ทำแค่สองตัวนี้ก็อยู่ได้แล้วครับ นี่ท่านที่มีกำลังมีความสามารถก็ อาจจะเพิ่มด้วยพืชผักสวนครัวต่างๆอีกมากมายเช่นข่าตะไคร้ ใบกะเพราโหระพาใบ สะระแหน่อะไรพวกนี้ก็ขายได้หมด หรือไม่ก็เอาไว้กินเองนะครับ สะดวกปลอดภัยประหยัด ปลอดภัยจากยาฆ่าแมลงแน่นอนนะครับ อย่างมะรุมนี่คือปลอดภัยจากยาฆ่าแมลงล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะต้นเขานี่ไม่มีแมลงมารบกวน ต้นเขานี่จะเป็นยาทั้งต้น ตั้งแต่ดอก เป็นราก สามารถเอาไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณได้นะครับ อย่าลืมปลูกกันไว้นะครับมะรุมนี่ของดีบ้านเราที่หลายๆคนได้หลายท่านมองข้าม นะครับ คุณประโยชน์ของเขามากมายนะครับ อย่าลืมนะครับ ครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เชฟแปรรูปต่อให้เสร็จ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ